สวัสดีครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับ วันนี้เราจะพาเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี นะครับผม พามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้าหมูสด ติดแอร์อย่างดีที่ตลาดไทนะครับ พบกับร้านหมูดีสีตลาดไทนะครับผมเฮียตู้เจ๊หมวยครับผมนะครับ สุดยอดตลาดค้าเนื้อหมูสดๆนะครับ ชิ้นส่วนอะไรหมูทุกชนิดครับผมนะครับ มาดูมาชมกันเลยครับผมนะครับ นี่ครับผม เล้งสดๆเล้งสวยๆนะครับเศษใหญ่ครับผมนะครับนี่ครับ สี่สิบเอ็ดบาทเท่านั้นนะจ๊ะนะครับ มีป้ายบอกว่าชัดเจนแก้มหมูร้อยสามสิบห้าครับผมครับ สองชั้นร้อยหกสิบเก้าจ้านะครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรนำงามครับผมบรรยากาศคนลุมนะครับผมนะครับนี่ครับ ตลาดค้าหมูสดที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท พบกับร้านหมูดีสีตลาดไทนะครับผมนะครับนี่ครับ บรรยากาศของร้าน ร้านขายหมูนะครับผมนะครับ เหมือนร้านขายทองมากเลยครับผม ตกแต่งเหมือนร้านขายทองนะครับสำหรับร้านหมูดีสีตลาดไทนะครับผมนะครับ ยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างมากนะครับผมนะครับ ประเมินมูลค่าประเมินค่าไม่ได้นะครับผมนะครับสำหรับร้านหมูดีสีตลาดไทบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมดูครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทย และก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมนะครับพามาดูพามาชมบรรยากาศสดๆนะครับผมยามเช้า ที่ตลาดไทนะครับผม ยินดีต้อนรับนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมนะครับ ช่องประสงค์นนแก้วนะครับผมนะครับพามาดูพามาชมครับผมนะครับ บรรยากาศสดๆยามเช้าที่ตลาดไทนะครับ ตลาดค้าหมูสดชิ้นส่วนอะไรหมูนะครับ ทุกชนิดครับผมนะครับนี่ครับผมมีป้ายบอกไว้ชัดเจนนะครับผมนะครับ ไม่ว่าจะเป็นโครงกลางโครงอ่อนครับผมนะครับ หนึ่งร้อยห้าสิบบาทหนึ่งร้อยเจ็ดสิบหกบาท คอหลังสันนี่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบแปดคอย่างครับผมสองร้อยสิบบาทสันคอหนึ่งร้อยแปดสิบสี่บาทครับผมนะครับ สันในครับผมหนึ่งร้อยเจ็ดสิบบาทเท่านั้นนะจ๊ะนะครับผมนะครับนี่ หัวใจนะครับผมเซนจีกับเด็กนะครับผมนะครับกระเพาะครับผมครับมีป้ายบอกว่าชัดเจนนะครับชี้ครับผมนะครับ หรือว่าจะเป็นเครื่องในหมูครับผมนะครับกิโลกรัมนะครับ สี่ละกิโลกรัมละสี่สิบห้าบาทนะครับผมเครื่องในหมูต้มแล้วลวกแล้วนะครับผมนะครับพร้อมที่ไปทำต้มแซ่บได้เลยนะครับผมนะครับนี่โครงอ่อนสวยๆร้อยเจ็ดสิบหกบาทโครงกลางหนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับผมครับ หนังหมูหั่นชิ้นนะครับผมนี่ครับไปลาบ ไปยำได้เลยครับผมนะครับ ก็หลังสันครับผมนะครับบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับช่องประสงค์ นนท์แก้วพาพ่อแม่พี่น้อง เพื่อนเพื่อนพี่พี่ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยแล้วก็ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมนะครับพามาดูพามาชม บรรยากาศตลาดค้าหมูสดนะครับผมที่ใหญ่ที่สุดเยอะที่สุดแล้ววงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท มีใบรับประกันนะครับจาก ใบรับประกันใบรับรองจากกรมปศุสัตว์นะครับผมนะครับ อนุญาตให้ทำการค้านะครับผมนะครับนี่ครับผมครับ โดยถูกกฎหมายถูกต้องนะครับผมนะครับ สดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคขอเชิญได้ที่ร้านหมูดีสีตลาดไทครับผม บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับหมูแดดเดียวร้อยหกสิบหกบาท หมูหั่นร้อยหกสิบหกบาทครับผมหมูบดเกรดเอร้อยหกสิบสองบาทนะครับ บดเกรดบีครับผมนะครับร้อยห้าสิบสองบาท มีป้ายบอกไว้ชัดเจนครับผมนะครับ บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกครับผมครับ ช่องประสงค์ นนท์แก้วนะครับผมนะครับพาพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกพามาดูพามาชมบรรยากาศตลาดค้าหมูสดนะครับผม ชิ้นส่วนอะไรหมูที่ใหญ่และเยอะที่สุดและวงเล็บถูกที่สุดที่ตลาดไท พบกับร้านหมูดีสีตลาดไทนะครับผมเฮียตู้ แอนเจ๊หมวยนะครับผมนะครับ บรรยากาศตกแต่งร้านนะครับเหมือนร้านทองมากเลยครับผมยิ่งใหญ่อลังการงานสร้างครับผมนะครับนี่ครับผม สุดยอดตลาดค้า หมูสดๆหมูสวยๆนะครับชิ้นส่วนอะไรหมูทุกชนิด บรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆทุกคนครับผมนะครับคนเยอะมากครับผมนะครับ พบกับเทศกาลนะครับมหาสงกรานต์ตลาดไทนะครับผมบรรยากาศค้าขายดีมีกำไรงามๆครับผมนะครับ พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ท่านใดต้องการเนื้อหมูสดๆเนื้อหมูสวยๆนะครับผม สดสะอาดปลอดภัยใส่ใจผู้บริโภคก็ขอเชิญได้ที่ร้าน หมูดีสีตลาดไทนะครับผมยินดีต้อนรับและให้บริการทีมงานน้องๆร้านหมูดีสีตลาดไท ใส่เสื้อทีมสีเขียวนะครับผมนะครับน่ารักทุกคนครับผมนะครับ ก็ต้องกราบขอบพระคุณนะครับพ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ทุกคนทุกท่านทุกบ้านทุกช่อง เอฟ ซี ทั่วประเทศไทยและ เอฟ ซี ทั่วโลกนะครับผมนะครับที่เข้ามาดูเข้ามาชม เข้ามากด love กดไลค์กดหัวใจกดกระดิ่งกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ทางช่องของเรา ได้ทำคอนเทนต์ดีๆนะครับมาให้พ่อแม่พี่น้องเพื่อนๆพี่ๆ เอฟ ซี ได้รับชมกันนะครับผมนะครับกราบขอบพระคุณมากครับสวัสดีครับ
อะไรจ้าอะไรไหมคะดูก็ได้นะจ๊ะอะไรไหมคะ อะไรไหมจ๊ะดูก็ได้นะคะทำได้เลยจ้า